พบกันคลิปนี้กับ อี พี ที่สอง กับงานโครงหลังคาต่อจาก อี พี ที่หนึ่งครับ พอมาถึงผมก็ทำการตัดแผ่นพื้นเลยครับ เพื่อที่จะวางนั่งร้านเพื่อที่จะได้ทำโครงหลังคาต่อไป และวันนี้ถือโอกาสแนะนำครับนี่ครับส่วนประกอบโครงหลังคาแรกคือเสา ถัดมาครับบนเสาก็เป็นอะเสนะครับ หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่ผมถืออยู่นี่นะครับ และก็วางบนนี้นะครับนี่ฮะวางตรงนี้เขาเรียกมันว่าอะไรนี่นะวางตรงนี้นะครับ แน่นอนครับ สิ่งนี้ เขาเรียกมันว่าคือครับนะครับ ถัดมาครับข้างบน ข้างบน หลังจากนี้ข้างบนนี้เขาเรียกว่า อกไก่นะครับเนี่ย ระหว่างอกไก่กับคือเนี่ยฮะเขาเรียกมันว่าดั้งนะครับ ถัดมาครับตรงนี้เขาเรียกมันว่าจันทันนะครับ อ่ะทีนี้บนจันทันนะครับนี่ที่กำลังเชื่อมอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกมันว่า แปครับ ส่วนที่จะรองรับแผ่นหลังคาต่อไปนั่นเองครับนี่ฮะแป นะฮะส่วนนี้นั่นเองครับที่ผมกำลังเชื่อมอยู่นี่นะครับแป นะครับก็เป็นส่วนประกอบองค์ประกอบของโครงหลังคาบางส่วนนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังรับชมนะฮะหลังจากนี้ผมก็จะทำการมุงหลังคา และก็ฝากติดตามชมในส่วนของ อี พี ที่สาม ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้องค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบของโครงหลังคาก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้ครับเกียร์รอครับ